แซ่บนัวครัวพี่เพนสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำตูดไก่หมักกันนะคะ เราจะล้างด้วยแป้งมันก่อนนะคะ แป้งมันประมาณสองร้อยกรัมเทลงไปเลยค่ะ แล้วก็โคเลโคเลนะคะ คนๆแล้วก็เพื่อที่ ดับคาวแล้วก็ล้างพวกเป็นเมือกเมือกได้นะคะ พี่เพนทำวันนี้นะคะ หมักสิบกิโลนะคะ สิบกิโลกรัมนะคะ เพื่อที่จะเอาไปย่างขายที่ตลาดนัดที่ฟินแลนด์นะคะที่เฮลซิงกินะคะ ตลาดนัดนะคะ อันนี้ก็ ตลาดนัดนี่คือวันที่หกนะคะ เดือนหน้าอาทิตย์หน้านี้นะนะคะ พี่เพนก็จะทำหมักไว้เลย แล้วก็ใส่ช่องฟิตไว้เลยนะคะ เพราะว่าพี่เพนทำงานประจำด้วยนะคะ แล้วก็ทำหลายอย่าง เราจะทำไม่ทันนะคะ ถ้าทำในวันเดียวไม่ทันแน่นอนนะคะ เรามีช่องฟิตสี่ตู้นะคะ ช่องฟิตเรามีสี่อันนะคะ เราจะเก็บเข้าช่องฟิตเลย แล้วก็วันที่ไปขายตลาดนัดเราก็เอาออกมาตอนกลางคืน แล้วก็ ให้ละลายแล้วก็ย่างได้เลยตอนเช้านะคะ อันนี้คือล้างแป้งมันเสร็จแล้วนะทุกคน ก็มาเตรียมเครื่องปรุงกันเลยค่ะ เครื่องเราก็จะมีนะคะ รากผักชีนะคะ รากผักชีร้อยกรัมนะคะ กระเทียมร้อยห้าสิบกรัม เอาเข้าเครื่องปั่นเลย พอปั่นละเอียดแล้วนะคะ เราก็เทลงไป หลังจากนั้นเราก็มาคั่ว ลูกผักชีนะคะ คั่วพอเหลืองๆนะคะ แค่นี้เลยนะคะ คั่วเสร็จแล้วเราก็เอามาตำนะคะ ตำด้วยครกนี่แหละ อืม ตำไปเรื่อยๆนะคะ พอหยาบๆนะคะ ประมาณนี้พอนะคะ เทลงไปค่ะ ลูกผักชีนี้ประมาณร้อยกรัมนะคะ รสดีนะคะ สิบช้อนโต๊ะนะคะ ซอสฝาเขียว ยี่สิบช้อนโต๊ะ เกลือสิบช้อนชา น้ำตาลทรายสองร้อยกรัม ผงนัวหกช้อนชา ซอสหอยสามสิบช้อนโต๊ะพูนๆนะคะ น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวสองร้อยห้าสิบกรัม น้ำตาลจะมีความแข็งนะคะเราก็พยายามหย่องหย่องนะคะ ยองมันจ้ะพี่น้องยองมันให้มันละเอียดจ้ะยองให้มันละลายเออแล้วก็บี้นะคะบี้บี้นะคะบี้ให้มันละเอียดนะคะ เอามาคลุกเคล้าใส่กับตูดไก่เราเลย อีกอย่างหนึ่งนะคะตะไคร้บดนะคะ ประมาณร้อยกรัมนะคะทุกคน พอคลุกเคล้าพอคลุกเคล้าเครื่องปรุงเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็ใส่สีผสมอาหารนะคะเราจะใช้สีส้มนะคะแล้วก็สีแดงนะคะ ผสมกันนะคะมันจะออกมาเป็นสีส้มนะคะ อันนี้พี่เพนกะเอานะคะไม่ไม่ได้เยอะมากนะคะกะพอให้มันเป็นสีแดงนะคะถ้ายังสีจืดๆอยู่เราก็เพิ่มไปอีกได้นะคะ กะเอาจ้ะกะเอา เราจะหมักทิ้งไว้ประมาณสามชั่วโมงนะคะแล้วเรามาเสียบกันจ้า ครบสามชั่วโมงสีสันก็จะมีความสีแดงเข้มข้นมากขึ้นนะคะทุกคน
ดู